สวัสดีครับ แฟนคลับเซียวทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านเช่นกันนะครับ ผมเซียวนะฮะ วันนี้ผมมีคลิปที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Facebook นะครับ ของเอ่อ e-finance ไทยก็บอกว่าสถิติ ไอ พี โอ ปี หกสี่ เก็บในกระดานขาดทุนเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สูงสุด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เขามีการยกข้อมูลมานะครับ แค่นี้แหละครับ ผมได้ไอเดียมาแค่นี้ก็แล้วก็ทำคลิปขึ้นมาครับ เป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจเนาะทำคลิปขึ้นมาตั้งชื่อว่า เทรดหุ้น ไอ พี โอ ในกระดานยังไงให้รอดครับ ผมชอบคำว่ารอดนะ แต่ผมยังไม่กล้าใช้คำว่ารวยนะครับ ผมตรงนะ ผมเองก็ยังไม่ใช่นักเทรดที่รวยนะครับ ดังนั้นเนี่ย แต่ถ้าให้รอดเนี่ยผมว่าผมเอาอยู่นะ ผมรอดได้ครับ แต่รวยเนี่ย ขอเวลาผมนิดหนึ่งนะ ถ้าผมลงดวงเมื่อไหร่ผมน่าจะรวยได้นะฮะ นี่เป็นหนังสือที่ผมได้บันทึกการเดินทางผมนะครับ ก่อนที่ผมจะรวยนะฮะ มาดูกันนะครับ ข้อมูลที่ผมอยากจะสื่อนะ เทรดหุ้นในกระดาน เทรดหุ้น ไอ พี โอ ในกระดานยังไงให้รอด ถ้ารอดแล้วก็รอดได้นะ จะรวยนี่ไม่ยากหรอกครับนะฮะ มาดูนะครับ ผมมี หก ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่เออมีเจ็ดเนาะศูนย์เลย ขั้นตอนที่ศูนย์นะครับ ต้องขั้นตอนศูนย์นะ นี่เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งนะครับ คืออย่าติดหุ้นเด็ดขาดครับ ถ้าคุณอยากรอดนะครับ อย่าติดหุ้นเด็ดขาด นี่เป็นหัวใจหลักครับ อย่าติดดอยพูดง่ายๆนะ อย่าติดดอยหุ้น ไอ พี โอ เด็ดขาด เพราะว่าลักษณะหุ้นที่ผมทำไว้นะครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ใต้คลิปนะพวกนี้นะ คือผมแบ่งประเภทหุ้น ไอ พี โอ ไว้เป็น ห้า คลาสครับ ห้า คลาสนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ มันจะมีทั้งคลาส A ครับ คือซื้อแล้วเนี่ยไปต่อครับนะฮะ ซื้อแล้วขึ้นต่อนะ ซื้อแล้วขึ้นเลยนะครับวันนี้นะ ขึ้นยาวเลยนะ คลาส B เนี่ย คลาส B นี่คือลงก่อนครับ ลงก่อนแล้วค่อยขึ้นครับนะฮะเดี๋ยวผมให้ลิงก์ใต้คลิปนะ คุณสามารถดูได้ครับ คลาส C คือขึ้นแล้วก็ลงไม่ไปไหนครับ ออกข้างไปฮะ คลาส C นะฮะ ออกข้างยาวนานนะครับ แต่คลาส C นี่มีโอกาสเป็นเป็น B นะ ถ้ามันขึ้นไปได้ครับ ผมเคยได้เมกาอยู่ช่วงหนึ่ง ผมซื้อในช่วงนี้เปิดแก็บไหมฮะ จำได้เลยฮะ เอ่อบางตัวผมก็ได้ มีบางตัวแหละไม่หลายตัวครับเดี๋ยวหาว่าขี้คุยนะฮะ นะ ต่อมาเป็นคลาส D คือ สะสมครับไม่ยอมขึ้นครับเป็นชาติลงลงมาแล้วสะสมครับสะสมไป ไม่รู้จะไปไหนครับเนี่ยออกข้างไปเรื่อยแช่นะฮะ ถ้าคุณซื้อช่วงนี้แล้วคุณไม่ขายนะครับก็ติดดอยยาวเป็นปีฮะหลายปีนะฮะ สุดท้ายคือ คลาส E เนี่ย เข้าตลาดมาทำไมครับลงแล้วลงอีกครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับ แต่พวกเนี้ยคือตั้งแต่คลาส C D E นะ มันสามารถกลับขึ้นไปเป็นขาขึ้นได้แบบแบบ B ได้นะครับเพียงแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่ครับไม่รู้จริงนะฮะ นะฮะ นี่เป็นแนวทางนะครับนี่เป็นลักษณะหุ้นที่ผม ได้ทำข้อมูลไว้คุณนะครับ เดี๋ยวมีลิงก์ใต้คลิปนะท่านท่านสามารถไปอ่านได้นะครับ ต่อมาครับต่อมา คุณต้อง มีแนวทางการจับจังหวะซื้อให้เหมาะสมนะครับ คือจังหวะซื้อไม่มีถูกต้องนะครับสำหรับผมนะ จังหวะซื้อไม่มีจังหวะไหนที่มัน perfect ครับ คุณมักจะซื้อไวเกินไปหรือไม่ก็ช้าเกินไปเสมอ คุณมักจะซื้อผิดจังหวะเสมอนี่เป็นเรื่องจริงครับ นี่เป็นเรื่องจริงที่พูดจากประสบการณ์ของคนที่ แพ้เยอะนะ <laughs> ผมเป็นผมเป็นเชี่ยวชาญในใน ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านของความพ่ายแพ้นะครับดังนั้นเนี่ย ผมจะบอกคุณตรงว่า ไม่มีจังหวะไหนที่มันเหมาะสม ถ้าคุณอ่านหนังสือผมนะนั่นเป็นเพียงแค่ทฤษฎีนะครับเป็นเพียงแค่การอ้างอิงจากเคสที่ ชี้จากอดีตครับซึ่งเป็นการคัดมานะครับบอกตรงนะดังนั้นเนี่ย คุณถ้าคุณไม่ซื้อไวเกินไปคุณก็ซื้อช้าเกินไป ถ้าคุณไม่ซื้อถูกจังหวะก็ผิดจังหวะเสมอครับนี่เป็นเรื่องจริงนะครับดังนั้นเนี่ยเอาแค่ให้เหมาะสมครับแล้วที่เหลือเนี่ย คุณ ดูผลต่อครับว่าหลังจากซื้อเป็นยังไงครับ ให้คุณบริหารความเสี่ยงจากนั้นครับ การบริหารความเสี่ยงนั้น เป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้นะครับแต่ว่า ราคาหุ้น คุณไม่สามารถควบคุมได้ครับดังนั้นเนี่ยเหตุผลทำไมผมบอกคุณว่า ถ้าคุณไม่ซื้อไวเกินไปคุณก็ซื้อช้าเกินไป คุณมักจะซื้อผิดจังหวะเสมอเพราะตลาดมัน ควบคุมไม่ได้ครับ บางทีแบบ breakout สวยมากเลยนะอีกวันหนึ่ง ร่วงสวนซะงั้นหรือไม่ก็เป็นฮารามินี่เป็นเรื่องจริงครับที่เราต้องเจอดังนั้นเนี่ย เราไม่สามารถควบคุมตลาดได้แต่ เราสามารถ ควบคุมความเสี่ยงได้เป็นการยอมครับ รู้ลิมิตว่าถ้าขาดทุนมา ถ้าหุ้นมันทำตัวน่าผิดหวังขึ้นมา ให้คุณขาดทุน คุณจะหนีตรงไหนครับเนี่ยฮะนี่เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับข้อแรกคือ อย่าติดหุ้นเป็นอันขาดครับ อย่าได้ติดหุ้นเข้าใหม่เป็นอันขาดเพราะว่าอะไรครับ อย่างที่บอกไปคือมันมีคลาสไงใช่ไหม ถ้าคุณไปเจอคลาส C แหละครับคลาส C เนี่ยลงมาเงี้ย ผมเคยนะครับ ผมเคยโดนตัวหนึ่งมัน break out ฐานราคาสวยเลยนะ เหมือนมันจะไปทำ new high ได้ครับ ผมซื้อครับ จากนั้นมันลงมาแบบเละเทะเลยครับ <laughs> ผมถัวเฉลี่ยครับแล้วผมก็พังจากตัวนี้ฮะ ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่า your first loss is your best loss ครับ การขาดทุนครั้งแรกคือการขาดทุนที่ดีที่สุดครับ ตัดขาดทุนซะ ต้องตัดขาดทุนให้เป็นครับ อย่าติดหุ้นเป็นขาดเพราะว่า คุณไม่รู้หรอกว่าถ้ามันลงแล้วเนี่ย มันจะลงแบบไหนครับ อาจจะลงแบบนี้ฮะ โอ้โห เละเทะนะครับ อิชิจากไหนยี่สิบเจ็ดลงมา สิบ บาทนะครับเห็นไหมครับ ในอดีตนะครับ อันนี้อะไรตัว อาร์ ดับเบิลยู ไอ เนี่ยจาก สิบสอง ลงมาที่ สอง บาท เห็นไหมครับ โอเคว่ะ คุณอาจจะบอกว่าฉันทนได้ไม่เป็นไรครับ อยู่กับที่คุณครับ อยู่ที่ความสามารถในการทนคุณนะ แต่ผมเนี่ย ผมไม่ใช่คนที่ทนครับ เพราะว่าผมเคยเจอแล้ว ผมเคยคิดแบบนี้เหมือนกัน ตอนที่แผลยังสดๆอ่ะ ผมรู้สึกเฉยๆนะ แต่พอมันนานเข้าครับ มันลงไม่ยอมขึ้นเนี่ยแล้วไปเปรียบเทียบกับตัวอื่น ที่มันวิ่งขึ้นน่ะ โอ้โห เจ็บปวดคูณสองครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมเจอนะครับ ดังนั้นเนี่ย ความอดทนของคุณมันจะอยู่ตอนที่ว่าคุณเปรียบเทียบอะครับ กับหุ้นตัวอื่นน่ะ คุณจะทนได้นานแค่ไหนนะฮะ ก่อนที่คุณจะเจอของจริงอ่ะ คุณพูดได้หมดแล้วว่าคุณทนได้ แต่พอคุณเจอของจริง คุณอยู่ในสถานการณ์จริง ที่คุณเป็นผู้ถูกกระทำจริง คุณเป็นเหยื่อจริงอ่ะ จะทนได้ไหม นี่เป็นคำความท้าทายนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำนะ ถ้าคุณไม่อยากตกในสถานการณ์ที่เป็นทาสของหุ้น ขายทิ้งครับ ถ้าขาดทุน ผมให้นะ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ขายทิ้งซะเถอะ เอาคืนง่ายครับนะฮะ ต่อมาครับ ถ้าคุณซื้อแล้วหุ้นตัวนั้นมันวิ่งดีครับ ให้คุณพยายามลดความเสี่ยงนะครับ ด้วยอะไรครับ ยกระดับ stop loss ขึ้นตามราคาไปครับ ไปที่ต้นทุนแล้วก็มีการแบ่งขายซะ เพราะว่าอะไรครับ อย่างที่บอกไปคือ หุ้นมันมีประเภทนี้ครับ ประเภทที่เรียกว่าเนี่ย ผมบอกไปเมื่อกี้ประเภทดีครับ คือมันวิ่งขึ้นครับ แต่จากนั้นมันจบรอบแล้วมันเละเทะครับ ถ้าถ้าคุณซื้อตรงนี้ แล้วคุณไม่ได้ขายตรงนี้ ช่วงเวลาจากนี้ไปเนี่ยคือ นรกล้วนๆนะครับบอกตรงนะเพราะว่าคุณอึดอัดใจมากทำไมไม่วิ่งทำไมมันบวกสลับเขียวเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่คุณต้องเจอครับถ้าคุณเปรียบเทียบนะสมมุตินะ คุณเคยเห็นผมซื้อนี้ปั๊บใช่ไหมสิบสี่บาทราคาไปที่ยี่สิบ ยี่สิบหกบาทเนี่ย กำไร กี่บาท อ่า สิบบาทใช่ไหมสิบบาทก็ประมาณสักผมตีนะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาฮะแล้วจากนั้นมันลงมาให้คุณขาดทุนอะ ให้คุณสลับเขียวสลับแดงเนี่ย ช่วงเนี้ย คุณจะรู้สึกพูดตัวเองว่ารู้เงี้ยขายตัวนี้ดีกว่าแล้วคุณจะเจ็บปวดเปรียบเทียบครับนี่เป็นเรื่องจริงที่คุณต้องเจอครับ เป็นความเจ็บปวดที่ผมเจอมาแล้วนะฮะดังนั้นนะฮะ อย่ากลัวครับอย่าไปกลัวว่ามันจะวิ่งไปรอบใหญ่ อย่ากลัวขายหมูครับเพราะหุ้นที่วิ่งรอบใหญ่จริงมีน้อยมากครับ ให้พยายามแบ่งขายไปเลยครับถ้ามันเป็นของจริงนะ ผมมั่นใจว่าคุณจะเหลือเงินครับเหลือเงินเรื่อยๆครับจนกระทั่งคุณขายหมดครับ แบ่งขายครับถ้ากลัวขายหมูนะ แบ่งขายไปเรื่อยครับอย่างน้อยครึ่งหนึ่งไปก่อน ถ้ามันเป็นวันนี้คุณก็บอกว่าคุณโชคดีที่คุณถือที่คุณเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ถือใช่ไหมคุณยังมีหุ้นไว้ถือแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้ คุณจะขอบใจตัวเองครับที่คุณแบ่งขายไปครึ่งหนึ่งเพราะว่าคุณไม่ติดหุ้น อย่างน้อยคุณกำไรไปอย่างน้อยใช่ไหม นี่เป็นเรื่องจริงนี่เป็นข้อสังเกตนะครับ ห้าคือ คุณต้องกล้าครับกล้าขายเก็บกำไรครับ แต่จงทำใจนะว่าอย่างไงซะต้องขายหมูครับ ขายหมูไม่ได้ปกติครับแต่ขายหมูและกำไรเนี่ย ดีกว่า ดีกว่าติดหุ้นนะครับ ขายหมูดีกว่าติดหุ้นนะครับนี่เป็นเรื่องจริงนะครับ สุดท้ายคือ คุณต้องทำการบ้าน เก็บหุ้นดาวรุ่ง ไว้ในสต็อกคุณตลอดครับเป็นโกดังนะโกดังต้องมีโกดังที่เก็บ เก็บกราฟหุ้นหรือคุณเก็บหุ้นดาวรุ่งไว้ใน watch list คุณนะครับไว้ดูรอจังหวะ มีเงินสดรอซื้อครับนะครั้งที่คุณขายหุ้นเนี่ยขายหุ้นลดความเสี่ยงไปเนี่ยคุณจะมีเงินสดครับเอาไว้เข้าตัวใหม่ที่เป็นดาวรุ่ง อย่ากลัวครับอย่ากลัวว่าไม่ได้เด้ง ผมชอบคำหนึ่งพี่ม้านะคือว่าจริงๆอ่ะ เนี่ยนะคุณ คุณได้กำไรหุ้นตัวหนึ่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปีหนึ่งอาจจะได้ตัวเดียวครับแต่ว่าถ้าคุณ take profit หุ้นตัวหนึ่งสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ปีหนึ่งคุณอาจจะได้เป็นสักยี่สิบตัวครับนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ พอเอามาทบต้นเลยเนี่ย บางทีอ่ะ คุณ take profit ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณหมุนรอบเยอะเนี่ย อาจจะปั้นพอร์ตโตมากกว่าการ run trend เอาเอา big shot ก็ได้นะครับนี่เป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่าคณิตศาสตร์บางทีเนี่ยมันใช้ได้นะครับ นี่เป็นไอเดียนะครับสำหรับการเทรดหุ้น IPO ในกระดานนะครับยังไงให้รอดนะครับเบื้องต้นนะ ขายให้เป็นครับอย่าติดหุ้นครับแล้วก็ มีการ ทำการบ้านให้ดีครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไปดูคลิปที่ผมไปดู บทความที่ผม แทรกไว้ไว้ใต้คลิปแล้วกันว่าเป็นยังไงครับผมมีสองบทความนะ IPO กับหุ้น กับ Wyckoff แล้วก็หุ้นเข้าใหม่นะครับเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ